เอ๊ะ ใครมายืนทำอะไรตรงนี้วะ นั่งยืนทำอะไรคนเดียว
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
เอาพี่นั่งทำอะไรอ่ะ
เออนั่งดูจะว่าจะซื้อรถกระบะใช้สักคันหนึ่ง นั่งดูรถอยู่
อ่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมสภาพเป็นงั้นอ่ะพี่
อืม โอ้เมื่อคืนนะที่พี่ไม่ได้นอนเลย โดนผีใบจองมันหลอกเอาซ้อนมอไซค์พี่อะดิพี่ก็เลยว่าเนี่ยจะหารถกระบะใช้สักคันหนึ่ง
ไปทำอะไรมา เอาเหรอ นี่พี่ลองดูนี่เลยเพจนี่ไงมิตซูไง
เอาไว้ เหรอ
เล็กกะฟ้ามิตซู Online ลองเข้าไปดูเลยพี่โปรโมชั่นเขาดีมากเลย search เลย search เลย
อ๋อเล็กกระฟ้าใช่ไหม
เล็กกะฟ้ามิตซู Online พี่ลอง search หาดู
เออ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
นะคะทำให้รถของเราเนี่ยดูใหญ่แข็งแรงและบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ
นี่แหละ เนี่ย ดูกว่าผีอีกพี่โปรโมชั่นดีด้วยรถเขาแต่งสวยนะ
ส่วนลูกค้าที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ
อืม
และชื่นชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อฟ้าโดยตรงได้เลยนะคะ
โทรเข้าไปเลยพี่โทรเข้าไปเลย
ที่เบอร์ 082-619-3639
อืม
ลองโทรเลย
นะคะ
เดี๋ยวพี่โทร
พี่
ลูกค้า
ไปเลยดีกว่า
โปรโมชั่นดี
โทรเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ที่โทรนัดฟ้าเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับที่โทรนัดฟ้าไว้ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะพี่ดูเป็นรถสี่ประตูใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับดูกระบะสี่ประตูแข็งแรงบึกบึนลุยๆอยากเอาไว้ขับหนีอะไรสักอย่างนะครับ
คันนี้ตอบโจทย์พี่มากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่นี่คือรถตัวจริงของเรานะคะ พามาชมรถตัวจริงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะฟ้าเน้นชุดแต่งของ wide body ทั้งคันค่ะพี่เดี๋ยวคุณพี่เซ็นด้านนี้นิดนึงค่ะ จองเลยนะคะ โปรโมชั่นดีมากเลยค่ะสำหรับเดือนนี้
สบายใจจังเลยได้ไททัน All New 4ประตูตัวใหม่มาขับเนี่ย เครื่องแรงขับดีจริงๆเลย อันแน่วันนี้มาดักรอ วันนี้มีมิตซูกระบะไททันใหม่ไม่ได้กินกูหรอก อันแน่ ไม่ได้แดกหรอก อันแน่มีตามเครื่องแรงไม่ได้แดกกูหรอกเครื่องกูแรงไม่ได้แดกกูหรอกอันแน่อันแน่ ตามมีตามอันแน่มีตาม เอ๊ะแต่ว่าไฟทางวันนี้ทำไมมืดๆไปนะเนี่ย อ้าว แล้ววิทยุเป็นไรเนี่ยเอ้าเป็นไรเนี่ย
โปรดเถิดโปรดเถิด โปรดเถิดดวงใจโปรดได้